จากเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะแน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบนะคะในเรื่องของความสูญเสียเท่านั้นแต่ในภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็ส่งผลเช่นเดียวกันเพราะต้องเข้าใจว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนี่คือช่วงไฮซีซั่นที่ประเทศไทยจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะอย่างจังหวัดขอนแก่นเนี่ยที่เรามีชื่อเสียงในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์
อืม ค่ะ
แน่นอนว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต่างก็อยากที่จะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นแต่พอเกิดเหตุแผ่นดินไหวและมีตึกถล่มแบบนี้หลายคนก็เกิดความกังวลเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะแล้วตึกสูงที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะยังมีความเข้มแข็งดีหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่างานนี้นะคะต้องมีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ หน่วยงานภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดขอนแก่นค่ะลงพื้นที่สำรวจโรงแรมที่อาจได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเพื่อตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะกลับเข้าไปใช้บริการค่ะ นายคารมคำพิทูลปลัดจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐประกอบด้วยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ทำการปกครองอำเภอเมืองขอนแก่นเทศบาลนครขอนแก่นกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจโรงแรมที่อาจได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะก็อย่างเช่นที่โรงแรมอวานี่นะคะขอนแก่น Hotel and Convention Center ค่ะโรงแรมเจริญธานีขอนแก่นโรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดโรงแรมโคสะขอนแก่นและโรงแรมแอดลิบขอนแก่นค่ะ
ทางด้านของนายคารมคำพิทูลปลัดจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวว่าเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณ บ่ายโมงยี่สิบนาที สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ เกิดเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ริกเตอร์ ความลึก สิบ เมตร ซึ่งศูนย์กลางเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านเรานะคะ อยู่ที่เมียนมานั่นเอง
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยในทุกภาคเลยค่ะ ทุกภาคเลยที่ได้รับแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยมากน้อยต่างกันไป
อืม ค่ะ
โดยที่ได้รับผลกระทบเยอะเนี่ยก็จะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลตามที่เป็นข่าวนะคะ ที่สามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน และด้วยความที่อาคารโรงแรมเนี่ยเป็นอาคารที่นักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ซึ่งก็อาจจะอาคารอาจจะได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เลยมีการเร่งสำรวจโรงแรมที่อาจได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว เพื่อตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารของโรงแรม และสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปใช้บริการในโรงแรมค่ะ เราไปฟังเสียงของท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ที่มีขนาดสูงๆทั้งหมดในในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นส่วนในอำเภอรอบนอกเนี่ยก็แจ้งให้ทางนายอำเภอนะครับเพื่อ ไปไปไปตรวจเหมือนกับที่จังหวัดมาตรวจนะครับก็จะมีที่ที่ชุมแพที่มีโรงแรมชั้นสูงนะครับนอกนอกจากนั้นเ เราก็มาติดตามดูด้วยว่าในในวันเกิดเหตุนะครับมามาสอบถามทางผู้ประกอบการว่า มีความรู้สึกยังไงไหมมันมันมันมีได้รับมันสั่นไหวมันอะไรไหมก็ปรากฏว่าก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับที่ที่ตรวจมาแล้วที่โรงเอ่อ เอ่อโรงแรมแรกอาเวนี่นะครับตรวจมาแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไร นะครับก็สามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติ
ด้านนายวีโคสิตานนท์ค่ะผู้จัดการทั่วไปโรงแรมอวานีขอนแก่น Hotel and Convention Center ก็ได้บอกกับทางทีมข่าวนะคะว่าหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวโรงแรมในพื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบน้อยค่ะอย่างอาคารโรงแรมอวานีนะคะยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์โดยทางโรงแรมมีมาตรการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติซึ่งได้มีการซักซ้อมอพยพหนีไฟและภัยธรรมชาติในทุกๆปีอยู่แล้วนะคะรวมถึงฝ่ายดูแลความปลอดภัยของโรงแรมจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยในทุกวันค่ะไปฟังเสียงคุณวีโคสิตานนท์กันค่ะ
อ๋อครับก็ หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับก็จริงๆทางโรงแรมในภาคอีสานเองนะครับโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับโดยเฉพาะโรงแรมของเราเองเนี่ยมีผลกระทบน้อยมากนะครับ ในวันนั้นเนี่ยเราได้รับแรงสั่นสะเทือนแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอาคารเองของเราอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีรอยร้าวแค่บางจุดแค่นั้นเองนะครับ เป็นรอยร้าวที่เล็กน้อยตามผนังนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวโรงแรมเองพนักงานนะครับหรือว่าตัวอาคารเนี่ยแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยครับก็อยากให้สร้างความเชื่อมั่นนะครับกับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่าของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับไม่ว่าตัวอาคารเองหรือว่าตัวพนักงานเองเนี่ยเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับผมโดยปกตินะครับโรงแรมเราเนี่ยจะมีการซ้อมนะครับไม่ว่าจะอพยพไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนีไฟหรือว่าภัยธรรมชาตินะครับทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยฝ่ายดูแลความปลอดภัยของโรงแรมเองเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นทางหนีไฟนะครับหรือว่าบริเวณโดยรอบอาคารทุกวันนะครับก็เชื่อมั่นได้เลยครับว่าเรามีการตรวจสอบประจำนะครับแล้วก็เท่าที่
ค่ะ ก็นอกเหนือจากโรงแรมอวานีขอนแก่นนะคะก็ยังมีโรงแรมพูแมนราชาออคิดนะคะโรงแรมแอดลิบนะคะโรงแรมโคซาโรงแรมเจริญธานีซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะและก็เป็นอยู่ในย่านเศรษฐกิจด้วยนะคะและเนี่ยเดี๋ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่ามาเที่ยวขอนแก่นปลอดภัยแน่นอนค่ะ